ประเภทของร่างกายที่สมบูรณ์ดีพร้อม
อะฮะ
นะฮะทหารก็จะใช้คำนี้ ดี หนึ่ง ประเภทหนึ่งนี่คือกลุ่มที่คัดร่างกายออกมานะครับการมีร่างกายสมบูรณ์ดีพร้อมนี่ในทางร่างกายส่วนสูงต้องไม่ต่ำกว่า
อืม ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบหก เซนติเมตรขนาดรอบตัวหรือรอบอกนี่ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรขึ้นไปนะฮะเวลาหายใจออกแล้วด้วยนะ
ครับ อืม
หายใจออกปุ๊บนี่อกขนาดนี้ต้อง เจ็ดสิบหก เซนติเมตรขึ้นไปซึ่งมาริโอเกินเยอะเลยทีเดียว
นี่ แหม่ ช่างภาพเราก็ซูมอกให้ดูเสีย
แผงอกล่ำๆซ่อนรูปของมาริโอนี่แหละครับแล้ว
ซูมแบบ slow motion ด้วย
ครับ
ก็ส่วนสูงนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะอันนี้คือส่วนสูงมาริโอขนาดรอบตัวมาริโอวัดได้ เก้าสิบสอง เซนติเมตรทับ เก้าสิบห้า เซนติเมตรอย่างไรก็ตามนะครับแม้รูปร่างและก็สุขภาพของมาริโอเนี่ยจะผ่านมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวงนะแต่เจ้าตัวก็ยื่นความจำนงนะฮะขอจับลุ้นใบดำใบแดงนะก็เป็นการ จับใบดำนะได้ในที่สุดนั่นเองนะครับก็ไม่ได้รับใช้ชาตินะฮะสมใจแต่ก็หลายคนชมมากว่าโอ้แมนมากนะครับแหมยืดอกมาในวันนี้และยืดอกจริงๆด้วยนะฮะ
ครับ นี่ เออ อ่า คุณเฟื่องนั่งยิ้มตลอดเวลา
ไปดูสถิติดีกว่า
ใช่
<chuckles> เออ
ให้เฟื่องลดาเล่าหน่อยว่าสถิติในโลกโซเชียลเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
ไปดูสถิติ
ถูกต้องนะคะ หลังจากที่ปล่อยข่าวไปว่ามาริโอเนี่ยจะมารับการเกณฑ์ทหารวันนี้ เจ็ด เมษายนตั้งแต่เช้าก็เริ่มมีกระแส Twitter ขึ้นมาเรื่อยๆจนเรียกได้ว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยทีเดียว
ครับ
กระแสฮอตบนโลกโซเชียลเมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นไปตามคาด มาริโอ้ เมาเร่อเนี่ยสามารถทำสถิติมีผู้ติด แฮชแท็ก มาริโอสูงถึง เจ็ดหมื่นห้าร้อยแปดสิบเก้า ครั้ง ขึ้นเทรนด์อันดับที่หนึ่งของ Twitter ประเทศไทยเลยทีเดียว ส่วนคำว่า มาริโอเฉยๆ คือคนไม่ได้ใส่แฮชแท็กมาด้วยนี่นะคะ มีผู้ทวิตรวม แปดหมื่นแปดพันหกร้อยเก้า ครั้ง และคำว่าทหารค่ะ มีผู้ทวิต หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง
นี่
ส่วนความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งโซเชียลเน็ตเวิร์กที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นกระแสไม่แพ้กัน ภาพนี้เลยค่ะ อยู่ใน ไอ จี ของคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ อดีตหวานใจของมาริโอ้
โอ้โฮ
เมาเร่อ
อือหือ
คือเป็นภาพดอกไม้สีแดงตัดกับเล็บสีดำของเธอ
ครับ
เขียนข้อความนะคะ บอกว่า don't you worry be happy เพราะสีแดงอยู่ที่ฉัน อ่า
โอ้โห
โพสต์แบบนี้ชาวเน็ตก็ตีความสิคะ บอกว่าเป็นข้อความส่งกำลังใจไปถึงวินาทีสำคัญของมาริโอหรือเปล่า รวมไปถึงหวานใจคนปัจจุบันที่เป็นข่าวกันอยู่นะคะ คุณจันจิ จันจิราเนี่ย จันจิไกอา ก็มีข่าวว่ากำลังคบหาอยู่อย่างที่บอกไป โพสต์ภาพชูสองนิ้ว คล้ายๆเป็นการให้กำลังใจมาริโอค่ะ กระทู้พันทิปเทรนก็มีติดเหมือนกันนะคะ เรื่องการรายงานสดของมาริโอการจับใบดำใบแดง หัวข้อก็อย่างที่ผู้สื่อข่าวได้ถามไปตอนแรกว่า มีคนโพสต์ลงใน Twitter รวมไปถึง Facebook บอกว่า เอ๊ะ มาริโอได้ใบแดง เป็นกระแสตั้งแต่มาริโอยังไม่ได้จับเลย เป็นช่วงบ่ายๆนะคะ คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเกือบพันข้อความนะคะ ภายในหนึ่งวัน รายงานสดกันร้อนแรงจริงๆบนโลกโซเชียลเมื่อวานนี้ค่ะ
อืม
อืม แล้วก็ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ ก็มีภาพ
<chuckles>
ต่างๆที่เห็นนะคะก็
บรรยายว่าอะไรเนี่ย
ทวิตกันเต็ม
โล่งอกสามีจับได้ใบดำ
<laughs> แหมเหมา
<laughs> แฮชแท็ก
นะคะ
เลยนะฮะรีบเหมาเลย
มาริโอ
มากเลยนี่
นี่ครับ
ฮะ
อันนี้ก็ตัดต่อเปรียบเทียบกันนะคะ
อะไร
กับ
แม่ค้าหนูอยากเป็น
อืม
จุดๆๆ พี่เขา
อ่า
นี
<chuckles> เป็นอะไรกับพี่เขาล่ะนะ
่
ฮะ
ฮะ
เยอะเลยนะคะ
เป็นอวัยวะสักอย่างพี่เขาฮะ
<chuckles> นี่
โอ๊ย อยากเป็นสายวัด
โอ้ยอยากเป็นสายวัดจังเล้ย
โอ ยเป็นสายวัดก็จะเอานะ
แหม
ใช
<chuckles>
นะชาว่เน็ตนี่ก็ช่างแซวนะฮะ
นี่
มาก
อันนี้เขียนเป็นเรียกว่าประโยคทองเลย
อะไรครับ อะไรนั่นน่ะ
สีหน้าบอกอารมณ์
ตืดบอกประสบการณ์
สีหัวนมบอกประสบการณ์
อ้าว
แปลว่านี่อ่อนประสบการณ์นะฮะมาริโอเนี่ย
อุตส่าห์เซ็นเซอร์ นะคะ
อา นะฮะ แล้วก็มีอีกหลายภาพ
เยอะแยะเลยทีเดียว
และนี่ก็บอกมาริโอคือสมบัติของชาติครับ
อื
<chuckles>
ม
ผมว่าคนขี้ตู่เรื่องนี้เหมารวมเนี่ยเป็นประเภทเดียวกันกับที่บอกว่าชับปุยคือสามีของคนทั้งประเทศผมว่าคนเดียวกัน
ทำไมพี่โอ้หล่อเยี่ยงนี้
เออ
นี่ น้องจีไม่ทน
น้องจิมมี่ท
อ่า
<chuckles>
นนะคะ คือเมื่อวานนี้กระแสอื้อหือ
โอ
น้องจีคือ้น้องจะไม่ทนนั่นเองนะแต่ว่าออกเสียงแบบเรียกว่าใส่สำเนียงนิดนึง
เออ อ๋อ น้องจีไม่ทนเนี่ยเห
สิ่งนี้
จะไม่ยอมเห็นรูปนี้คนเดียวอันนี้เป็นวลีเด็ดในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วรูปไหนที่เป็นรูปที่ต้องแชร์ต่อเขาบอกจะไม่ยอมเห็นคน
รออ่า เออ
นี่
เดียว
นี่คนนี้ครับ คนนี้
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะ
<chuckles>
ถูก
คะ
นี่
แซวกับเขาด้วยฮะ
ครับ
บอกเก็บอาการไม่อยู่จริงๆฮะ
นี่ แล้วก็ซูมหน้าซูมสายตาเข้าไป
นี่ในเครื่องหมายคำพูดนี่จริงๆอาจ
เออ
ครับ
จะแฝงด้วยคำว่าชีวิตดีๆ
<chuckles> นอกจากใน Twitter ที่มีภาพผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีแล้ว หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐทีวีแม่ นี่ผู้
ฮะ
นี่มัน
สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่ใกล้เลย
โอ้โ
คือไปทำข่าว
ฮะ
ห
แบบใกล้ชิดจริงๆนี่นะฮะ
ฮะ
ถ้าคุณผู้ชมได้เห็น
ยอด
นี่ครับ
น่ารักมาก
อ่า โอ้โห ก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าคนไปอยู่ใกล้ชิดจริงๆนะครับนี่ถ้าดูหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวมาริโอใบดำไม่ติดทหาร
อืม อืม
แล้วก็ดูในภาพนะครับ จะมีผู้ชายคนหนึ่งเสื้อลายสก๊อต นั่นคือผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรา
เยี่ยม
อ๋อ
ติดในภาพหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
เลย
เรียกว่าไปทำข่าวกันอย่างใกล้ชิดแล้วครับ ตามติดประเด็นนี้มาให้ประชาชนได้รับทราบกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่แฟนคลับเนี่ยร่วมลุ้นไปกับมาริโอด้วย
ฮะ
อืม
นะครับ แม้ว่าหลายคนบอกว่า จริงๆแล้วเสียงกรี๊ดเนี่ยควรจะไปกรี๊ดให้กับลูกผู้ชายตัวจริงอย่างธีรศิลป์แดงดาหรือเจ้ามุ้ย
อ่า
นะครับ แล้วก็ลูกชายของคุณเนวินชิดชอบ ก็คือคุณชัยชนกชิดชอบนั่นเอง
ใช่